อ่ะ
ยังไงพี่อาร์ตคือ
มาดู
ขอเรื่องเจ้าสาวก่อนเลยนะคะ เพราะว่าฉันซ้อมค่ะ
เจ้าสาว
ซ้อมเพราะตรงเนี้ยอยู่ดีๆก็โสดหมดเลย3คนจะได้ซ้อมว่า
ต้องซ้อมกันหมด <laughs>
เดี๋ยวนะ
คนต่อไปจะได้ทำถูก
มันไม่ใช่อยู่ดีๆทางนี้เขาก็อยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้วของคุณนะอยู่ดีๆก็อะไรก็ไม่รู้ทางนี้เขาก็แบบนี้มานานแล้วเนาะ
คนนั้นอ่ะ ก็คนละอาการคนละอาการแต่เราสามคนอาจจะอยู่ดีๆ
คนละอาการกัน
แล้วได้เป็นเจ้าสาว เพราะฉะนั้นวันนี้ติวเข้มค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
มาค่ะ
เอากระดาษปากกามาจดนะคะ
อ้าว
เราจะเป็นเจ้าสาว 2022
เจ้าสาวต้องทำยังไงบ้างคะแม่
ติวโดยแม่แอป
เจ้าสาวปีนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดามาแล้วต้องสุดปัง
สุดปัง
นะ จะปังขนาดไหนต้องทำให้ได้แบบคุณใบหลิวค่ะ
ใบ
บอกมา
นี่
หลิว
เดี๋ยวจะทำบอกสิ
ก็คือนี่เจ้าสาวป้ายแดงนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เริ่มจากต้องสร้างความพิเศษ ถ้าเป็นงานแต่งงานปกติใครสู่ขอใครเป็นคน
เดี๋ยว ทำไมผู้หญิงถือขันหมากนั่น
นั่นไง
ก็ต้องเจ้าบ่าวไม่ใช่หรือ
เจ้าสาวยุคใหม่ค่ะเจ้าสาวต้องเป็นคนหอบสินสอดทองมั่นยกขบวนขันหมากไปสู่ขอเจ้าบ่าว
แล้ว ดีๆ นี่กั้นประตูเงินประตูทองจริงๆต้องเป็นฝ่ายเจ้าบ่าวอะต้องมา
ก็คือทำทุกอย่างที่จริงๆเจ้าบ่าวต้องทำ
อุ้ยเก๋
นี่
แล้วนึกออกไหมชุดเจ้าสาวอ่ะปักมาตาแตกอ่ะปักมาสวยขนาดนั้นมา
ใช่
นี
ให้นั่งรออ่ยู่ได้ยังไงต้องออกไปโชว์ตัว
แล้วเพื่อนเจ้าสาวอะปกติเพื่อนเจ้าบ่าวจะต้องโดนทำโทษโดนวิดพื้นนี่กลายเป็นเพื่อนเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
number one
นอกจากจะเอาสินสอดมาสู่ขอเจ้าบ่าวแล้วยังต้องผ่านด่านประตูเงินประตูทองเนี่ยทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
ค่ะ จริง
แล้วฝ่ายหญิงจะต้องแบบทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์รักแท้ก่อนจะเข้าผ่านด่านทั้ง5ไปหาเจ้าบ่าวได้นี่
แพทต้องมีคำมันต้องมีคำถามอยู่แล้วพี่แอฟว่ามันเป็นการตกลงอะไรยังไงกันทำไม
เดี๋ยวก่อน
มันกลายเป็นแบบ
เดี๋ย วจะเล่าถึงที่มาเอาอันนี้ก่อนของที่เราต้องเตรียม
ค่ะ
ก็นั่นน่ะสิเตรียม
ถ้าเรา
สินสอด
อะไรบ้างแพทเตรียมของไป
จะ ต้องเตรียมสินสอดใช่ไหม
แพท list ละแพทต้องเตรียมอะไรบ้าง
นี่
อะไร
สำหรับ คุณน้องใบหลิวเนี่ยนะคะเจ้าสาวป้ายแดงเนี่ยนะ
จ้ะ
เธอเตรียมสินสอดทองมั่นที่มาสู่ขอเจ้าบ่าวเนี่ย
สินสอดเราก็เตรียมเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคได้
ก็คือไม่ใช่เฉพาะด่านนี้ไม่ใช่
นี่เหรอนี่เหรอนี่คือเราเตรียมเหรอ
ยกสินสอดทองมั่นใช
เราเตรียม
่
เจ้าสาวเตรียมนะ
ก็เรายกมาขอเจ้าบ่าวไง
แหวนแต่งงานด้วยหรือ
ทั้งหมดนี้นะคะมูลค่ารวมกว่า12ล้านบาทค่ะ
เพชรเหรอ จ้ะ
แม่
มีทุกอย่างครบถ้วนเหมือนที่เจ้าบ่าวพึงจะทำปกติเนี่ยนะ
12 ล้านเด้อ
เริ่มจากเงินสด2ล้านบาทเครื่องเพชรและทองคำทั้งหมดมูลค่า
ค่ะ
500,000 บาทโฉนดที่ดินที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะคะเนื้อที่5ไร่มูลค่ากว่า 500,000 บาท รถเก๋งนะคะป้ายแดงอีกนะคะราคา 2.8 ล้านบาท
อือหือนี่
แล้วยังไม่พอค่ะยังมีบ้านพร้อมที่ดินในหมู่บ้านนะคะ
เฮ้ย
บ้านพร้อมที่ดิน
อีกหนึ่งหลังนะบ้านพร้อมที่ดินเนี่ย7ล้านบาท นะ
ยากแล้วเนี่ย <laughs> ยากตรงนี้
เตรียมสินสอดทองมั่นเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกยกขบวนขันหมากมาผ่านด่านทั้ง5นะคะแต่หลังจากที่เนี่ยก็ยกกันขึ้นมาทำพิธีเหมือนตามปกติ
นี่ไงนี่ ค่ะ สวมแหวนตามปกติ
ก็สวมแหวนตามปกติค่ะสวมแหวน ให้ซึ่งกันและกันนะคะแน่นอนเกิดคำถามเหมือนแม่แพทย์ว่า มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไร
ใช่ทำไม
สำหรับงานนี้
กลับตาลปัตรล่ะ
นี่เลยค่ะไปขอแนะนำกันก่อนสำหรับคู่นี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เป็นคู่บ่าวสาวอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
อืมอืมอืม
เจ้าสาวป้ายแดงนะคะคือน้องหลิวเนี่ยคือนางสาวพิชยาพาโนไมนะคะอายุ33ปี
อืม
ส่วนเจ้าบ่าวคือนายพานุพงศ์นะคะเทพาจันทรักษ์หรือน้องนิกกี้นะคะอายุ33ปีเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
อายุเท่ากัน
อายุเท่ากันเลยถามว่าทำไม
ทำไม
อืม
เจ้าสาวถึงเป็นฝ่ายยกขบวนขันหมากมาขอแต่งงานในครั้งนี้เจ้าสาวบอกว่า
จ้ะ
อยากเซอร์ไพรส์อยากทำเซอร์ไพรส์ให้เจ้าบ่าวโดยได้ปรึกษากับญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายแล้วญาติทั้งสองฝ่ายไม่ขัดข้องอะไรเลย
อืม อืม เนาะก็ดีเนาะไม่ต้องบอกผู้กล่าวผู้ใหญ่เนาะเออดีดี
ใช่สามารถทำได้นะคะเพราะก็ยังถือว่าเป็นพิธีการแต่งงานตามประเพณีไทยเหมือนเดิม
น่ารักคิ้วอืม
เพียงแต่ก็แค่เปลี่ยนสลับจากฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยนะแสดงความรักก็มาเป็นเจ้าสาวแสดงความรักแทน
อืม ก็น่ารักดี
ทั้งคู่เนี่ยเริ่มคบหาดูใจกันมานานแล้วนะคะตั้ง8ปีแล้วเขาบอกว่าฟันฝ่าอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วย
จ้ะ
8 ป
กันเยอะ
ี
8 ปี 8ปี
จนกระทั่งมีกิจการร้านอาหารในเมืองขอนแก่นแล้วก็มีธุรกิจอื่นๆ
อ๋อ
ทำให้รู้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าสาวรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดี
อ๋อ
นะคะเพราะว่ามีฝ่ายชายเนี่ยคอยช่วยเหลือเคียงข้างมาโดยตลอดก็จึงทำให้ประสบความสำเร็จมาด้วยกันทั้งคู่เนี่ยคิดเรื่องแต่งงานมานานแล้วก็จึงอยากหาจังหวะที่เหมาะสม
อืม อืม อืม
พอเมื่อได้จังหวะนี้แล้วใบหลิวก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์นะคะเป็นฝ่ายที่แสดงความรักก่อน
อืม น่ารักเนาะ
โดยยกขบวนขันหมากไปขอฝ่ายชายเองค่ะ
อืม
ส่วนสินสอดทองมั่นทุกบาททุกสตางค์ตนเองและฝ่ายชาย
ยังไง ฮะ
ร่วมกันหามาค่ะ
อ๋อของเขาร่วมกันหามาเขาคบกันมา8 ปีแล้วไงอืม
ร่วมใช่ ร่วมกันหามาเขาบอกว่าเริ่มกันมาตั้งแต่แบบว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
แต่ 25ตอนนี้เขา33อ่ะ
ก็เนี่ยก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันนะ
ค่ะ
ซึ่งครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็เห็นด้วยและอีกมุมหนึ่งตัวเองก็มองเห็นว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปมากแล้วไม่จำเป็นจะต้องให้ฝ่ายชายมายกขบวนขันหมากมาขอเท่านั้นแต่ฝ่ายหญิงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม
นะคะพอที่คุยกันเรื่องแต่งงานเนี่ย ก็มีว่าแค่คุยกันว่าเอ้ยทำไมไม่ยอมมาขอสักที
อืม
อืม
แล้วว่ามองดูเพื่อนๆรอบข้างว่าเพื่อนๆก็ยังโสดอยู่อีกเยอะเจ้าบ่าวไม่ยอมมาขอสักทีก็เลยเป็นเหตุว่าอ่ะยังไม่มาขอสักทีเราขอเองก็แล้วกัน
อืม อ
อืม
คุณผู้ชมระวังให้ดีนะอยู่ดีๆเดี๋ยวไปขอนะ
เนี่ยไม่
ไม่แต่อันเนี้ยฉันว่าเขาคงตกลงกันแล้ว
แบบ
อ๋อ
ผู้ชายอาจจะจัดแจงอะไรไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็เลยว่าโอ๊ยพอจะทำแล้วอาจจะไม่ขอมัวแต่ดูแลธุรกิจ
ม อืม
เจ้าสาวเลยว่าอะ
เดี๋ยวฉันจัดเอง
จัดเองแล้วก็น่ารักเป็นเซอร์ไพรส์
แต่เจ้าบ่าวก็ต้องอยากแต่งด้วยแหละ
อืม
แน่นอนเจ้าบ่าวเนี่ยก็กล่าวสั้นๆนะว่าเขาตื่นเต้นแล้วก็ดีใจรู้สึก
น่ารัก
ตื้นตันใจอย่างมากที่ใบหลิวมาขอแต่งงานในวันนี้ <laughs> เป็นประโยคที่เราไม่เคย
แฟนสาวมาขอ
แต่เพื่อนเจ้าสาวสวยทุกคนเลย
ได้ยินนะ
อื
นะ
ม
โอ้ยสาวขอนแก่นนะ
ดูสิ เนาะ อืม
นี่แหละค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะไม่ว่าจะงานแต่งในรูปแบบไหนแ
ค่ะ
อืม
ต่ดูสิทุกคนก็มีความสุข
ถูกต้อง
อันนี้คือเขาร่วมกันหามา8 ปีเนาะแต่ของเราเดี๋ยวเราหาเองคนเดียว ก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรา ฮะ
หาเจ้าบ่าวก่อน
หาเจ้าบ่าวยากกว่าหาสินสอดไหมอา
ใช่
หาสินสอดแล้วเดี๋ยวไปหาเจ้าบ่าวให้พร้อมก่อนนะ
มาแต่ตัวทัวร์ยกแก๊ง
เดี๋ยวเราไปหาแต่ว่าเดี๋ยวกันนะเขายกสินสอดไปหาเจ้าบ่าวที่อายุเท่ากันคือ 33
ใช่
ค่ะ
ฉันยกข้าวของเหล่านี้ไปขอผู้ชายอายุ46เหรอ <laughs> จะดีเหรอ
ทำไมล่ะเขาก็ต้องมี46ก็ต้องมีว่างบ้างแหละ
มันต้องมีว่างบ้าง
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ อย่าท้ออย่าท้ออย่า
หรือจะเอา
ไม่
ท้อ
36ล่ะ
ท้อ
ฮะ
หรือจะเอา36
ได้ไหม
ไม่สนแววตาว่างเปล่าไม่สนใจเลยอ่ะ
36คืออะไรอ่ะ
เด็กกว่าไงฝั่งนี้ชอบเด็กกว่า
ฮะ
เอ้าไม่เก็ต
ฝั่งนี้ชอบเด็กกว่า
อันนี้ว่าจะหาแต่46เลยบอกว่า36
อ๋อคือเพราะว่าเราอยู่อายุมากเราต้องลงมาได้
เอาเด็กลงมา หน้า เราก็เด็กรูปร่างเราก็เหมือนเด็ก เราก็ต้องมีแฟนเด็ก
โอเคโอเค
เดี๋ยวให้ยืมกางเกงตัวเมื่อเช้าไหม
<laughs> ไปดูไอจีแม่แพทนะคะ
เอาไหมกางเกงตัวเมื่อเช้า
กางเกงเมื่อเช้าให้ตุ้ยตุ้ยใส่เหรอ
ใส่ปุ๊บแล้วก็ เด็กต่อแถวเลยค่ะ
ไม่ใช่ 36เลยค่ะตกได้ตั้งแต่เด็ก16มาเลยค่ะ
นี่
นะถ้ากางเกงตัวนั้น
น้องซื้อมาตั้ง4ตัวเดี๋ยวให้ยืมตัวหนึ่ง
หรือเขาจะมา